โอเด มาลา แม้นว่ามื้อนี้เป็นมื้อล้ำเลิกคำพอดีงาม ยามว่าเป็นยามดี ว่ามงคลเหลือล้น อันว่าสิได้พากันพร้อม ดอกไม้พำผ่านสลอน ขอบูชาพระคุณครู ผู้คอยสอนเพียรเว้า เฮาน้อจังได้จัดแต่งตั้งทั้งหญิงชายเบิดหมู่ ใจสมาขมาครู ศิษย์มาพร้อมผู้สุทาง ผู้สุทาง เออ ว่านอบน้อมส่งพรวอนถึง พระคุณเด้อ โอนอยอมือขึ้น เหนือเก้าเท่าเกสี นี่น้อมเพียงมาพร้อมค่อมกันมา เลี้ยงลาข้าบูชา คุณเจ้าผู้จะเว้า ก้าวสอนตอนนี้ข้านำมา พอ มาลาหอมพำพร้อมนำดอกดวงมาลาสมาวา อันว่าปาเจลา ครูเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงคุณเทิดปัญญา วาจากล่าว คุณยิ่งประเสริฐสิ่งยิ่งล้ำ จังได้นำพานพร้อมสักกะน้อมมโน ไหว้ ให้อาจารย์ ผู้พร้อมด้วยใจน้อมทุกคนน้อมบูชา บัดนี้เลิกดีลำพำพร้อมคมกันว่า สมมา ผิดอันใด ขออภัยคราวนี้เป็นสิทธิ์ดีให้ครู ยองพอกำได้ จะเว้ากล่าวถึงครู บ่ แม่นแทนคำขอ สมมา ด้วยวาจาที่อ่อนน้อมพร้อมมาลา โอนอ ขอว่าพรโกยก้อนวอนถึงไทยเท วา ปาสิทธิ์พรชัยทั้งหลายลายล้อมพระกรกุมกังเลื่อมอย่าได้เสื่อม พังห่างทางใจอย่ามองมนพ้นบุญใด ที่สร้างขออ้างให้สมถึงพระคุณ เอ่ย ตอนนี้เฮียงขออวยตอนท้ายลำทนส่งลาลงปองเสียงลำทั้งดนตรี พำผมสิขอคมตาลงจงอยู่ดี เด้อท่านผู้สุคนให้หงเฮืองเรื่องอันใด อย่าค้างขัดของปองได้พี่น้องเอ่ยลาลงเท่านี้แล้ว